สวัสดีนะครับผม กลับมาพบกับช่อง Traveler อีกแล้วนะครับ เมื่อมีกิจกรรมสุ่มใหม่มาคุณต้องนึกถึงช่องของเรานะครับผมมาวันนี้กิจกรรมสุ่มใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับผมนั่นคือกิจกรรมของน้องอ้อยนั่นเองนะครับผม
はい。
ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่ผมกำลังฝึกเล่นอยู่นะครับผม ก็ก่อนที่จะไปสุ่มกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นี่ นี่คือกิจกรรมของน้องอ้อยนะครับ Emerald Golden Claw น้องน่ารักมากเลยนะครับ กิจกรรมเดี๋ยวผมขอเลือกรางวัลพิเศษหนึ่งชิ้นก่อนนะครับผม เดียซี่นะ เอาละนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะได้น้องอ้อยที่ราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามีงบอยู่ที่ สามพันแปดร้อย คูปองนะครับผม เราลองไปดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม จัดไปห้าช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูใหม่ทีช้าๆนะครับ กดช่องแรกปุ๊บ ยังฟรีอยู่นะครับ ช่องที่สอง เริ่มมีเก้าคูปองแล้วนะครับ ช่องที่สาม ยี่สิบแปด คูปองนะครับ ช่องที่สี่ สี่สิบเจ็ด ช่องที่ห้า เจ็ดสิบหก คูปองนะครับ จัดไปครับผม เปิดเลย อ้าว
แหมมันจังหอมฉุย
ได้ ดี แอล ซี มาแล้วครับผม ง่ายอย่างนี้เลยดีครับ เออ ก็ดีนะครับ อ่า แล้วก็มีรางวัลโบนัสด้วยนะครับผม รับเลย อ๋อ พอเปิดช่องก็จะได้ แวน อุ้ย skin นี้ผมอยากได้ skin ของโปรลีกปะ ถ้าผมจำไม่ผิด มา เราประกบกันต่อดีกว่านะครับผม ไปอีกสามช่องครับ เราจะเอาแวนเลย จัดไปครับ สามช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ อ่า ได้แวนแล้วนะครับผม ตอนนี้หมดไป สองร้อย คูปองแล้วนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ไปต่อเลยดีกว่าครับ ห้า คูปอง โห สามร้อย เลยเหรอ มาแล้วครับ สามร้อย ไป ยังไม่ได้อีกนะครับ เราจะเหมาไหมนี่ หนึ่ง เปิดทีละช่องดีกว่านะครับ ไป ไม่ได้ครับ อีกช่องหนึ่ง ไป ก็ไม่ได้อีกนะครับผม ไหนๆแล้วก็ไปหมดเลยแล้วกัน เอ้ย อีกสองดีกว่า ค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวใจวาย โอ้โห หมดจริงๆครับผม หมดเลย หมดเหมาหมดเลย เราโดนไปประมาณ โอ้โห กี่คูปองเนี่ย จาก สามพันแปด เหลือ สองพันห้าร้อย ก็โดนไป หนึ่งพันสามร้อย คูปองนะครับผม โอ้โห หน้าสั่นกันเลยทีเดียวนะครับผม ใครจะดวงเกลือกับผมบ้างเนี่ย เออ แต่วันนี้เราจะไม่จบแค่นี้นะครับ เนื่องเนื่องจากผมได้เห็นมีลูกเพจคนหนึ่งนะครับ ได้ขอกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งมาผมเลยจะสุ่มให้ต่อเลยครับผม ไปที่ลอตเตอรี่นะครับ กิจกรรมเวทอัญเชิญ กิจกรรมวงแหวน limited นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็มีหนึ่งใน skin ที่ผมอยากได้ด้วยนะครับ นั่นคือ skin ของ Prince Panda นั่นเองนะครับ เนื่องจากท่ากระโดดที่มันเป็น E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองนี่มันโดนใจกระแทกหน้าผมจริงๆเลยนะครับผม
Oh, fuck.
ผมผมอยากเป็นไอน์สไตน์เลยนะครับ <laughs> ไป เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะใช้เท่าไหร่ถึงจะได้นะครับ รู้สึกว่าจะมีโปรโมชั่น เราไปซื้อของโปรโมชั่นก่อนเลยดีกว่านะครับ ไปที่ร้านค้านะครับผม คัมภีร์ขั้นสูง ห้าสิบ ชิ้นนะครับ จัดไปครับผมนะสองร้อยยี่สิบห้าคูปองนะครับผม เราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่วงเวทอัญเชิญนะครับผม สุ่มไปห้าครั้งครับ จัดไป เวฟ เขาบอกต้องลากวนๆหน่อยนะครับ ถึงโอกาสได้จะเยอะขึ้น วีบจัดไปครับ กดข้ามเลยแล้วกันครับ อ้าวยอ วู้วู้วู้เอ้า ได้มาเฉยเลยครับผม ได้พรอมคิงของลิปโป้มานะครับผม เออ ไม่ธรรมดานะครับผม เรายังได้อีกครั้ง อุ้ย เราขาดอีกสี่อันเองนะครับ รอบนี้ต้องได้ จัดไปครับผม ลากวนเยอะๆนะครับ แล้วดวงคุณจะดีขึ้นเองนะครับผม แต่กี้ผมลองแล้ว เราไม่ได้ผลใช่ไหมอ่า จัดไปครับผม ไป ข้ามเลยครับผม ขอถอนคำพูดครับ ไป อีกที จัดไปครับผม <laughs> นิดเดียวพอละ เริ่มสึกเกลือ โอเคครับผม ได้ครบแล้วนะครับ เราเป็นแลก Princess Panda กันเลยดีกว่านะครับผม จัดไปครับ นี่ Princess Panda E แล้วก็ เอ็ม ซี กำลังสองนะครับผม นะ เอาแล้วนะครับ เราได้มาขนาดนี้แล้ว เราต้องไปต่อดีครับผม ร้านค้าพเนจรนะครับผม เป้าหมายเราอยู่ที่ฮีโร่ห้าร้อยเก้าสิบคูปองนะครับ skin ผมของไวโอเลตผมมีแล้วนะ เราไปก่อนเลยครับ ไม่ไปรัวๆครับผม ไป เอาสิบเก้าคูปองครับ ไปต่อครับ ห้าสิบเก้า โอ้โห มันแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย กล่องท้ายเอฟเฟกต์ครับ อันนี้ทีละร้อยแล้วนะครับผม เอฟเฟกต์วาร์ปครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูปองนะครับผม โอ้โห เอฟเฟกต์วาร์ปอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคูปองครับ โอ้โห เกลือจัดๆเลยครับผม อือหืออ่ะ ทีนี้แหละต้องได้แล้วล่ะ เออโอเคครับผม พอครับ พอเลย คลิปนี้ก็รวมอีกประมาณ สองพัน คูปองนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ แต่ละกิจกรรมเนี่ยนะครับผม เขาขั้นเครียดกันเลยนะครับผม เมื่อเราได้ของมาครบกันแล้วนะครับผม เราไปรับของกันเลยดีกว่าครับ รัวๆครับผม รับทั้งหมดครับ หน้าของอ้อยนะครับผมคัมภีร์ทั่วไปเพชร อ่า skin ของอ้อยมาแล้วนะครับผม Emerald Golden Claw นั่นเองนะครับผมน่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวครับผม จัดไปครับ ตูเลนนะครับผม รับไปรัวๆครับผม รับไป รับไปรัวๆครับน่า ดี อาร์ ซี นะครับที่ได้เป็นของรางวัลเนาะน่าแล้วตะกี้เราได้ของนี่นะครับ ตราเชิญฮีโร่ห้าร้อยเก้าสิบคูปองนะครับ เรากดใช้เลยครับผม เราจะเอาเป็น ผมเอาเป็นซีเนียลแล้วกันนะครับ มันจะทำจังหวะได้เยอะดี จัดไปได้ซีเนียลมาแล้วครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดตอนที่เราเจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะ สวัสดีครับ